สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ วันนี้วันที่ 9 กรกฎาคม 2567 นะครับผม พาเอฟซีแฟนคลับทั้งช่องครับ วันนี้นะครับ จะพามาเปิดโตนะครับ เซียนดินนะครับ เซียนคำนวณนะพี่น้อง ถือว่าเปิดโตเป็นงวดแรกนะครับ งวดวันที่ 16 กรกฎาคม 2567 นะครับผม เอามาฮอดมาถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวพาเขาไปคุย ไปฟังนะครับ ไปเบิ่งนำกันนะครับ ว่าจะมาอุดหนุนไก่ย่างพร้อมพี่น้อง หมดแล้ว ร้านเพิ่น เพิ่นก็ขายไก่ย่าง ส้มตำนี่แหละพี่น้องนะครับ ทุกเซียน ทุกอาจารย์เพิ่นก็มีอาชีพนะครับผม อาชีพประจำ มีงานประจำนะครับ คำนวณก็เป็นเสริมพี่น้องนะครับ ว่างก็คำนวณ หมดแล้ว ไก่ก็หมดแล้ว เหลืออยู่ครึ่งตัวท่านผู้ชม มื้อหลังพุ้นละจังจะได้มาอุดหนุนเพิ่นนะครับ เอา เข้าไปชม เข้าไปฟังนำกันพี่น้องนะครับ โอ้ หมด ทั้งนี้ก็ได้ครับผม
ครับ ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีเป็นทางการพี่น้องนะครับ เอานั่งเลยครับผม เดี๋ยวจังมาชมมาฟัง <laughs> คำนวณมาจักปีแล้วเนี่ย
ก็ว่ามันเริ่มเฮ็ดมาแต่ปีกายนี่แหละครับ
อ๋อ เพิ่งจะคำนวณ
ครับ
โอ้ เป็นจังได เข้าดีบ่หรือจังได
มันกะช่วงปีที่แล้วมันกะเข้าแปดงวดต่อกันครับ
เข้าแปดงวดแล้ว
ครับ
โอ้ เข้าแปดงวดก็มี
สวัสดีค่ะ
ครับ ครับ สวัสดีครับ
เข้าแปดงวด
ครับ แต่ว่ามันสิเข้าล่างหลายกว่าบน
มาล่างหลายกว่าบน
แม่น
งวดนี้คำนวณไว้แล้วบ่หรือจังได
คำนวณไว้แล้วครับ
คำนวณไว้แล้ว เอา เดี๋ยวจังให้เพิ่นเขียนให้นำท่านผู้ชม ส่วนมากจะมาล่าง
ครับ ส่วนมากสิมาล่าง
ส่วนมากจะมาล่าง เอาขายอยู่นี่โดนแล้วบ่
ผมขายอยู่นี่บ่แม่นสิได้เกือบ 10 ปีแล้วบ่
ขายอยู่นี่นะ
แม่น
เอา ผมก็ผ่านดูอยู่ดิ แต่ว่าบ่ได้สังเกต
แม่น แต่ก่อนผมขายอยู่ฝั่งพุ้น
ขายอยู่ฝั่งพุ้น
ครับ โอ้ บัดนี้ก็แนวผมย้ายมาเรื่อยๆเนาะ แต่ก่อนน่ะอีหลีเนี่ยคือขายอยู่สมุทรปราการ
ครับ อ๋อครับ
ไปเฮ็ดงานอยู่แต่โดนแล้ว
เอา แต่กี้สมุทรปราการอยู่แถวใด
ครับ อยู่แถวน้ำแดง
เอ้า ผมว่าคุ้นๆ ผมก็อยู่น้ำแดงนี่ แถวตลาดน้ำแดงใช่ไหม
ผมก็เที่ยวอยู่หั่นน่ะ แต่อยู่ซอยหมู่บ้านพัชชาบ่
ผม เจ้าฮู้จักหมู่บ้านเทพาบ่
ฮู้จักครับ
หมู่บ้านเทพา หมู่บ้านพัชชาเนี่ย
แม่น
มันอยู่ติดๆกันมันเจ้าขายอยู่ปากซอยพัชชาบ่
ครับ แม่น อยู่เข้าไปทางใน
เข้าไปทางใน ในหมู่บ้านพัชชาน่ะ
ครับ เข้าในหมู่บ้านพัชชาไป
เอ้า ผมก็อยู่นั่นแหละ ผมอยู่หมู่บ้านเทพา
โอ้
เทพานิเวศบ่
เทพานิเวศ
เออ หมู่บ้านเทพามันจะมีเทพา
เทพา
ที่ข้างในติด
หมู่บ้านพัชชา
แม่น ครับ เทพานิเวศ แล้วก็หมู่บ้านพัชชาแล้วก็หมู่บ้านนั้นก็อีกอยู่นั่น
แม่น มันต่อไปมันหยัง
ก่อนถึงตลาดน้ำแดงอะ
แม่น มีหลายหมู่บ้านเนาะ
จังว่าคุ้นๆอยู่พี่น้อง หน้าคือคุ้น
ผมขาย แต่ก่อนผมสิขายไอ้เป็นใส่ซาเล้งไปจังซี่
โอ้ เออ เออ
แล้วบัดนี้ก็พอดีลูกสาวผู้น้อยเกิดอยู่หั่นล่ะ
เออ
พอดีแกได้อยู่ ป.2 หรือ ป.3 ก็เลยย้ายมาขายอยู่อุดรช่วงหนึ่ง บัดนี้ก็เลยย้ายกลับมาอยู่บ้านเจ้าของ
ย้ายกลับมาขายอยู่บ้าน
ครับ มาขายอยู่
เออ เอา ก็จังว่าคุ้นๆ
ว่ามันเคยมาซื้อนำเพิ่นอยู่ดีเนาะ วังช่วงอัน ไปจังหันน่ะเนาะ ไปจังเพล
ก็บ่แน่ครับ ลางเทื่อก็มีอยู่แถวๆ นี้เพิ่นมาซื้อ ลูกค้ามี
ค่ะ
เอานะพี่น้องเนาะ จังว่าถามไถ่กันก่อนพี่น้อง จังว่าคุ้นๆ โอ้ เพิ่นอยู่สมุทรปราการ ตะกี้บ่าวเฒ่าก็อยู่สมุทรปราการพี่น้อง แถวตลาดน้ำแดง เพิ่นมาซื้อไก่ย่าง อ่ะ พี่น้องให้เพิ่นขายของกันนะครับ เนี่ย ขายดีเหลืออยู่ครึ่งตัว เพิ่นขายของกันท่านผู้ชม หมดพอดีนะครับ นี่แหละครับผม นะครับ ทุกคนก็มีงานประจำพี่น้อง ทุกเซียนเพิ่นก็มีงานประจำนะครับ บ้างก็คำนวณ <laughs> นะครับ จังถามมาฟังนำกัน โอ้ ขายดี เหลือเครื่องตัวสุดท้ายพี่น้อง เพิ่งยังทันได้เที่ยงนี่พี่น้อง กำลังจะเที่ยง
ว่าบอกกับนั่นเนี่ยอยู่ว่าบอกมาท่านมาได้
<laughs> เก็บมากว่าท่านเพิ่น เออ นะครับท่านผู้ชม เอามาเบิ่งครับบัดนี้ ผมยังจะให้เขียนไอ้ในชุดนี้ให้
ตะกี้ผมสิบ่เฮ็ดแยกบนแยกล่างเด้
ครับ
ตะกี้ผมสิมีแต่เฮ็ดแบบไว้บนล่างสินะ งวดนี้ผมก็เลยเฮ็ดเป็นบนล่าง มันอาจสิเป็นหลายตัว แต่ว่าผมก็สิมีแค่ว่าตัวเน้นให้จังซี่นะ มันสิมีตัวเน้นคือตัวที่ผมวงกลมจังซี่นะ
โอ้ นี่ชุดบนล่างอันนี้ชุดบน
ครับ ครับ
พี่น้องเห็นบ่
ชุดล่าง
ไอ้ 6 กับ 0 นี่คือหยังครับ
6 กับ 0 นี่คือวิ่งบนครับ
วิ่งบน 6 กับ 0
ครับ
ครับ
วิ่งล่างคือ 7 กับ 1
วิ่งล่าง 7 กับ 1
ครับ
ก็จะได้อย่างละหกคู่
ครับ แต่ก่อนมันสิเป็นอย่างละหกคู่บนล่าง มันผมว่าเมื่อวานลางเทื่อมันก็เข้าตัวที่เฮาบ่จับใส่
ครับ
สมมุติว่ามันมา
ครับ
6 วิ่ง 6 6 กับ 0 มันมา
ครับ
0 เลยนะครับ ผมก็เลยเผื่อเอฟซีหาเพิ่นมัก หาเพิ่นบ่มักนำตัวที่ผมมักจังซี่ก็เพิ่นจับตัวอื่นจังซี่นะ
ครับ ก็จะบน 12 คู่ 2 4 6 8 10 12
ครับ ครับ
แต่ว่าก็จะเด่นให้อย่างละสามสี่คู่เท่านั้น
ครับ แม่น
พี่น้อง
เด่นให้คือบนล่างจังซี่นะครับ สิแยกให้อยู่
นี่ครับท่านผู้ชมเพิ่นแยกให้อยู่นะครับ
คืองวดบางหนึ่งอ่ะมันหลุดครับ
ครับ
งวดนี้ แต่งวดนี้ งวดก่อนที่ออก 31 ผมเน้นแค่สองคู่นี่
ครับ
แค่ 31 กับ 81
เอางวดแต่ก่อนก็ได้บ่หลายคู่เด้
ครับ
สอง สี่ ได้หกคู่
ครับ เพราะผมเพิ่งมาเฮ็ดตัวนี้นะ คือว่า
ครับ
ว่าให้มันเป็นเขาจังซี่นะ
เขาจะจับให้หมดนี่เลยแม่นบ่
ครับ คือจับให้เบิดแล้วครับ คือประกบคู่มาแล้ว
ครับ ประกบคู่มาแล้ว
แต่ว่าบัดนี้ที่ผม คือว่าเน้นให้คู่บนก็คือที่วงกลมเอง แล้วนี่คู่ล่างคือวงกลมต่างหาก
บนวิ่ง 6 กับ 0
ครับ
ก็จะมี 61
ครับ
60
ครับ
63 65 67 69
ครับ
0 01 00 03 05 07 09
ครับ
หลักศูนย์เน้นคือเน้น 01 หลัก 6 60 กับ 65
ครับ
ครับ ล่างนี่วิ่ง 7 กับ 1 นะครับผม
ครับ
หลัก 7 71 70 73 75 77 79 หลัก 1 11 10 13 15 17 19
ครับ
เด่น โอ้ 7 นี่จับให้สามคู่
ครับ
71 70 79 หลัก 1 จับให้เน้นแค่ 19
ครับ ถ้าศูนย์ก็มี 01 ตัวเดียวครับ
ศูนย์คือ 01 ตัวเดียว เอานะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนให้นะครับ หรือเขียนให้ผมปะ เอามาเขียนให้ก็ได้
เขียนเอาก็ได้ครับ
นะครับผม
แต่ผมก็มีอีกสูตรหนึ่ง ผมหัวแต่เฮ็ดมาใหม่
หลาย ไอ้ตัวสูตรใดเดินดีกว่ากัน
แต่สูตรนี้ผมเฮ็ดใหม่ รู้สึกว่าเข้าล่างดีคือกัน
มันมีจักคู่
มันน่าสิมี 15 คู่ แต่ว่า
15 คู่
15 คู่ แต่ผมสิมันมีเลขตัดให้อยู่ คือเลขดับ
ครับ
คือตัดตัวที่มันบ่เข้า หมายถึงว่าตามที่เฮ็ดมา ตัดมานี่ เทียบช่วงนั้นที่เข้ามานั่น เคยผิดงวดเดียว
เคยผิดงวดเดียว
คือมันดับบ่อยู่นะครับ
ค่ะ
แต่ว่านอกหั้นรู้สึกว่าสิดับอยู่ทั้งบนทั้งล่าง งวดนี้ผมก็เลย มันมีเลขดับอยู่ในนี่อยู่
ครับ
ที่ว่าผมก็สิบอกว่าในนี่ดับ มันสองสูตรนี่มันสิเด่นบ่คือกัน
ครับ แต่ว่าคันหลายสูตรเด้ เอฟซีเพิ่นก็งงเด้ แต่ว่านี่มัน คันเอฟซีเพิ่นเบิ่งเพิ่นก็ว่ามันหลายอยู่เด้
ครับ หลายอยู่
12 คู่
แม่น
แต่ว่าเพิ่นก็มีตัวเน้นให้เด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
นะครับ เอา เดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนให้ สูตรนั่นเดี๋ยวจังเบิ่งหาเอฟซีมักนะครับผม เซียนดิน
ก็คือแตะเก่าผมก็เฮ็ดจังซี่ล่ะ
ครับผม
ผมเลยว่าลางเทื่อมันมาเข้า มันบ่เข้า คือผมว่าหกจังซี่ มันมาศูนย์จังซี่นะ
ครับ
มันก็เลยมาเข้าตัวศูนย์
ครับ
โอ้ ค่ะ
ก็เลยเฮ็ดเพื่อเลือก ผม
วิ่งบน
ครับ
6 กับ 0 นะครับผม 61 60 63 65 67 69 นะครับ 6 จะมีหลัก 0 01 00 03 05 07 09 เด้อพี่น้องเด้อนะครับ โอ้ แต่ว่าหลายเด้ เซียนเอฟซีเพิ่นจะว่า เอ้า
แม่น มันหลายเลยจริงครับ
เดี๋ยวจังหาพี่น้องเบิ่งก่อนงวดนี้นะครับ หาเดินดีหรือจังใด จังให้เซียนเพิ่นตัดให้ ตามนี้เพิ่นก็ตัดให้อยู่แล้วพี่น้อง วิ่งล่างนะครับ วิ่งล่าง 7 กับ 1 นะครับผม 71 70 73 75 77 79 นะครับ 11 10 13 15 17 ผมจับนี่ผมนะครับ 19 นะครับผม
ก็เลขที่ผมตัดนี่มันสิมีแค่
ครับ
สอง สี่ หก เจ็ด แปด ประมาณแปดตัวครับ ตัดออก
ตัดออก
แต่อยู่นี่คือเลขที่บ่น่าลงทุนนะครับ
ค่ะ
ที่ว่ามันดับ
เอา
อยู่ในนี่บ่คะ
ครับ ในนี่ครับ
หลักหก หลักหกคือเน้นให้ 660
ครับ
65
ครับ 65
แล้วก็ 01 นี่พี่น้อง เน้นสามคู่นะครับ หลักล่าง ล่างหลักเจ็ดนี่คือ 71
ครับ 71
70 79 นะครับ แล้วก็หลักหนึ่งคือ 19 นะครับท่านผู้ชม เอานะครับ ก็ถือว่าเป็นงวดแรก ซอมเบิ่งก่อนก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งก่อนก็ได้นะครับ หลักเพิ่นแต่ละหลักก็จะมีหกคู่นะครับ แต่ว่าเพิ่นก็เน้นให้อยู่ เอาตัวที่เน้นได้อพี่น้องเด้อ มันหลายคู่แน่ เอาตัวที่เน้นนะครับ ล่างนี่หาหยิบจับสลากกินแบ่งหาลอตเตอรี่ไว้ 71 70 79 และก็ 19 นะครับ บน 60 65 และก็ 01 เน้นสามคู่นะครับ ใส่อีกสูตรหนึ่งสูตรใดครับผม
อันนี้คือสูตรที่สองที่ผม อันนี้ผมฝันที่ก็ผมสิมาลองเฮ็ดเบิ่ง
อ๋อ
แต่ว่ารู้สึกว่าเข้าดีคือกัน
ครับ อันนี้เป็นบนล่าง
ครับ อันนี้เป็นบนล่าง
ครับ จะมีหลัก โอ้ มีหลักเก้า หลักหนึ่ง หลักสาม
ครับ
ครับผม
ตัวเด่นมันนะครับ คือ
ตัวเด่น
ของสูตรนี้
ครับ ของสูตรนี้
ครับ
เอา 10 ก็ตรงกับ 01 อยู่ตัวนี้ครับผม
ครับ
03 ก็ตรง
นะครับผม
03 30
36 63 ก็ตรงนะครับ อันนี้เป็นสูตรสองเลยพี่น้องเด้อนะครับ แต่ว่ามันก็จะหลายแน่คัน
ครับ แม่น
เอาลงให้เพิ่นหลายสูตรมันก็หลายตัวเพิ่นก็งงเด้นะครับท่านผู้ชม
แต่นี่ผมฝันดอกก็ผมเลยว่าคล้ายๆคือคนบอกว่าลองเฮ็ดแบบสูตร
ครับ
เดี๋ยวลองมาเฮ็ดนำเพิ่น ลองเฮ็ดย้อนขึ้นไปแล้ว ปรากฏว่ามันสิเข้าล่างแล้วก็เข้าตรง
โอ้
เข้าตรงพร้อม
สูตรนี้ได้มาจากความฝันบ่คะ
แม่นน่ะ สูตรนี้ได้ความฝัน ที่แรกผมเฮ็ดก็คือเฮ็ดแต่สูตรเดียวนี่แหละ เฮ็ดแต่สูตร
ค่ะ
มาแต่
แต่ว่า
ปลายนี่
คันตัดลงเหลืออย่างละหกคู่นี่ได้บ่ สูตรเนี่ย เพราะว่าหาเอฟซีเพิ่นว่าพี่น้องมันอาจจะหลายแน่ได้อพี่น้องเด้อ เพราะว่า
ครับ
บนนี่เพิ่นได้มาสองหลัก คือหลักหกกับหลักศูนย์
ครับ
จะได้มาอย่างละหกคู่นะครับ หลักหกกับหก หลักศูนย์กับหก แต่ว่าเพิ่นเด่นให้อยู่ครับ นะครับ ตัวเด่นตัวเน้นให้ 60 กับ 65
ครับ
นะครับ หลักศูนย์คือ 01 นะครับ เพราะว่าเพิ่นว่าลงตามสูตร
ลงตามสูตรเต็มมันนะ
สูตรเต็ม
สูตรเต็มเพิ่นเป็น
แต่ว่าแม่นอยู่ ผมว่าเบิ่งอะมันก็จะหลายอยู่เด้
แม่น ผมก็ว่ามันหลาย แต่ว่าคือว่าล่ะเนาะ
เออ
เฮ็ดหาลางคนคือผมลงจังซี่ เพื่อหาผู้บ่มักตัวที่ผมวงจังซี่ก็หมายถึงว่ามันเข้าในเจ้าของมักจังซี่นะ
ค่ะ
ก็ให้เป็นตัวเลือกเพิ่นจังซี่
ให้ตัวเลือก เอา แต่ว่าตัวที่เพิ่นเน้นให้คือ 60 65 01 นะครับ ชุดบน
ครับ
ชุดล่าง 7 กับ 1 เน้น 71 70 79 กับ 19 แค่นั้นนะครับ ผู้ใดมักตัวอื่นเพิ่นว่าลงเต็มสูตรนะครับ แต่เน้นให้ตัวที่วงนะครับผม เอาแคปหน้าจอท่านผู้ชม จะซอมเบิ่งก่อนก็ได้เนาะ
ครับ อันนี้คือเลขที่
เลขที่ไม่น่าลงทุน
ไม่น่าลงทุน
ไม่น่าลงทุน
เอาคือบ่ตัดออกจากนี่เลยครับ เลขบ่น่าลงทุน
ก็ให้เบิ่งในนี่ก่อนครับ
เลขไม่น่าลงทุน 34 52 61 70 89 94 05 38 เอ้า มี 05 พร้อมตัวนี้
70 อยู่
ครับ หมายถึงว่ามันมาตรงในเขาตัวนี้มันเข้านะครับ แต่ว่ามันน่ะ ผมว่าคำนวณแล้วมันเป็นตัวตัด
นะ
ค่ะ
ว่าผมคำนวณหลายงวดแล้ว มันถืกตัวที่เลขที่เข้า ตัวที่เจ้าของมักที่มาวงใส่กันแล้ว มันก็ถืกตัวตัดคือเก่า มันก็บ่ออกคือเก่า
เอา คันบ่ออกคือไปเน้นตัว 70
หมายว่าที่แรกกันผมเน้นตัวนี้คือตัวผมมัก
เน้นตัวที่ชอบ
ตัวที่ผมมักนำนะ
ค่ะ
ตัว 70 นี่ คือตัวที่ผมมัก แต่ว่ามันมาเข้าในสูตรตัดแล้ว ผมเคยเฮ็ดหลายเทื่อแล้ว ตัวที่มักแล้ว คือตัวตัดก็บ่ออก
ค่ะ
คืองวด 82 ของปีกายนี่ก็บ่ออก
เอา ก็คือบ่ตัดให้เพิ่นไปเลย คือไปเด่น
ก็คติตะก็เลยอธิบายตรงนี้ว่า มาตัดช่วงนี้ดีกว่าที่เข้าใจก็ว่านะครับ
โอ้ มันจะตัดให้เลย ค่ะ
เอา เด่นบ่บัดนี้ครับ 70 เนี่ย
ก็คือว่ามันก็เด่นอยู่ครับ แต่ว่ามันน่ะถืกตัวตัด
ถืกตัวตัด
ถืกสูตรดับ
ถืกสูตรดับพี่น้อง ดับก็จะมี 05 นะครับ 70
ครับ
นี่ครับ ดับเพิ่น 05 70 61 61 ตัวดับนะครับ ตัวใดอีกล่ะ มีแค่นี้ ตัดแล้วก็จะเหลือแค่นี้ท่านผู้ชมนะครับ ล่างก็จะเหลือเด่น 71 79 19 บน 60 65 01 เอาแคปหน้าจอท่านผู้ชมนะครับ ถือว่าเปิดตัว เพิ่นลงให้เต็มสูตรกันนะพี่น้องเด้อนะครับ หรือจังใดนะครับ งวดหน้าถ้าเดินดีนะครับ ถ้างวดหน้าเดินดี เดี๋ยวจะให้เพิ่นตัดให้
ครับ หาสูตรมาตัดลงกัน
หาสูตรมาตัดให้เหลือหน่อย เอา ขอบคุณครับผม
ครับ
ค่ะ
ครับ ขอบคุณค่ะ พ้อกันคลิปหน้า ขอบคุณเซียนดินครับผม